สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมา ปีกไก่ทอด ยัดไส้ทรงเครื่องนะคะ ก็จะมี ปีกไก่เลาะกระดูกออกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อก็บอกให้แม่ค้าเขาเลาะกระดูกออก นี่นะคะ มีหมูบดแล้วก็หมูยอสดนะคะ ถ้าไม่มีหมูยอสดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แครอท เห็ดหูหนูแห้งซอยสับละเอียดทุกอย่างนะคะ แล้วก็วุ้นเส้น ต้นหอมซอยพริกไทยผงชูรสแล้วก็เกลือ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ตอนนี้แม่ทินจะมาหมักนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็ผสมเครื่องปรุงและหมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ทินลืมถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ตอนนี้แม่ทินก็จะเตรียม ปีกไก่แล้วก็ หมูทรงเครื่องที่แม่ทินหมักเอาไว้ก็จะมายัดปีกไก่นะคะ แม่จะเตรียมไม้จิ้มฟันเอาไว้กัดนะคะ กันให้เขาไส้ทะลักนะคะ ถ้าทำเสร็จเราต้องเอาไปนึ่งอีกนะคะ ไส้คงไม่ทะลักหรอก ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเอาไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ตอนนี้ ก็เตรียมเอาไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะ ก็เป็นอันสุกนะคะ เสร็จหายร้อนก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปทอดนะคะ แม่ก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ ทิ่มนะคะ เวลาทอดก็จะไม่แตกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาแป้งโกกิโรยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะเอาไปทอดน้ำมันร้อนก็ทอดได้นะคะ
น้ำมัน
ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ปีกไก่ทอด ยัดไส้ทรงเครื่องก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ